ครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ นี่พามาชมทะเลนะครับ ทะเล วอนนภาบางแสนนะครับ ตอนแดดร่มลมตกนะ ครับก็ขอหยุดคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ